สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้ วันที่ สิบสาม พฤษภาเปิดเทอมวันแรกของหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิชาการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในงานอาชีพ และ Application เบื้องต้นนะคะในรุ่นที่ หนึ่งแปดเจ็ด นะคะเราจะเริ่มเรียนวันนี้นะคะวันนี้ครูเล็กขออนุญาตบันทึกวิดีโอแจ้งผ่านทาง Google Meet นะคะให้นักศึกษาเนี่ย เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวในการ ที่จะเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะไม่ได้เจอกันในห้องชั้นเรียนครูเล็กก็เลยจะมีเรื่องมาแนะนำให้นักศึกษาเข้าใจนะคะสิ่งสำคัญก็คือการสื่อสาร ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะอย่างวันนี้เรายังไม่เจอกันนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะวันที่สิบสี่เราจะเริ่มวันนี้วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศอยากให้นักศึกษาได้ได้เข้าฟังปฐมนิเทศหรือดูย้อนหลังดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะการเรียนออนไลน์เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะแล้วก็เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะสิ่งที่ครูเล็กจะแนะนำนะฮะครูเล็กจะแนะนำก็คือวันนี้ วันนี้สิ่งที่ครูเล็กจะแนะนำผู้เรียนนะคะอยากให้ทุกคน อันดับแรกเลยนะคะและการเรียนวิธีการเรียนของเราอันดับแรกเลยนะคะเราเราเรียนเนื้อหาในรายวิชาที่ ชื่อนะคะชื่อว่าเดี๋ยวครูเล็กแชร์เนื้อหาให้ดูก่อนนะคะ แชร์เนื้อหาให้นักศึกษาเข้าใจก่อนนะคะในวิชาของเราเนี่ยชื่อว่าวิชาโปรแกรมสำเร็จรูปในงานอาชีพและการใช้ Application นะคะครูชื่อ Sureerat Taksavasu รุ่นที่หนึ่งแปดเจ็ดนะคะเราจะเรียนรู้สิ่งที่ครูเล็ก ไกด์มาให้ก่อนนะคะก็คือเราจะเรียนโปรแกรมสำเร็จรูปเลยแล้วก็มีงานที่เราจะต้อง ใช้ในปัจจุบันเช่น เอ ไอ นะคะแบบมืออาชีพเลยนะฮะแล้วก็พัฒนาอาชีพของเราธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนทำงานหรือสวนะคะเราจะได้ใช้ชีวิต ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลให้ถูกต้องคุณเล็กก็ guideline ไว้ให้ว่าเป็น ChatGPT Gemini Canva นะฮะอย่างคุณเล็กตอนนี้คุณเล็กอยากจะแนะนำ Canva ให้นักศึกษาเยอะขึ้นเพราะคุณเล็กก็ได้รับไปเข้ากิจกรรม สังคมของ Canvassador นะคะคุณเล็กก็อยากจะเอาความรู้ที่ได้รับเนี่ยมาแชร์ให้นักศึกษาแล้วก็ตลอดจน Copilot แล้วก็อีกมากมายเลยนะฮะและตลอดจนสื่อโซเชียลมีเดียนะคะเรียนรู้ เอ ไอ สร้างเว็บไซต์นะคะก็จะพัฒนาให้ผู้เรียนของของเราเนี่ย ทันยุคทันสมัยแล้วก็เอาไปใช้งานนะฮะได้นะคะการมีงานทำด้วยนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราจะพบกันนะฮะอันดับแรกเลย นักศึกษาจะต้องเข้ากลุ่มไลน์หนึ่งแปดเจ็ด นะคะหนึ่งแปดเจ็ด ห้องเรียนออนไลน์ที่ไลน์จะเป็นช่องทางสื่อสาร เราจะบังคับเลยนะฮะไลน์กลุ่มเพราะ คิว อาร์ Code ของไลน์กลุ่มเนี่ยจะอยู่ในเพจของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่งานทะเบียนคนที่จะเข้ามาในไลน์กลุ่มนี้จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนนะฮะลงทะเบียนจ่ายเงินค่าเรียนในรุ่นที่หนึ่งแปดเจ็ดนะคะหรืออาจจะเป็นผู้ที่คอร์สที่แล้วครูเล็กอนุญาตหมดนะฮะเพราะการเรียนออนไลน์เนี่ยมันจำนวนห้องคนเรียนเยอะมากนะคะแต่ผู้ที่จะเข้ามาเนี่ย ครูเล็กจะต้องคัดกรองก่อนนะฮะมีการคัดกรองคัดเลือกก่อน หนึ่งจะต้องไม่เข้ามาป่วนหรือมากวนในกลุ่มไลน์นะฮะต้องนำสิ่งดีๆแชร์คอนเทนต์แชร์เนื้อหาดีๆนะคะไม่มาโพสต์เรื่องที่ไม่พึงประสงค์นะคะเราขออนุญาตนะคะไม่ถ้าใครมาทำพฤติกรรมแบบนั้นเราขออนุญาตให้เราจะเชิญออกจากห้องไลน์นะคะ ไลน์กลุ่มจะจะเป็นเรื่องเช่นคุณเล็กจะส่งลิงก์ ส่งลิงก์ออนไลน์ด้วย Google Meet หรือ Zoom Meeting หรือส่งการบ้านส่งบันทึกหลังการสอนนะคะนักศึกษาไม่เข้าใจเช่นนักศึกษาคะวันนี้หนูขอลาครูคะครูเล็กช่วยอธิบายเมื่อวานหน่อยนะคะนักศึกษา อันนี้เราเปิดกว้างเลยนะฮะโพสต์มาได้เลยค่ะแต่ห้ามมาโพสต์สิ่งที่ไม่ไม่ควรนะคะแต่ถ้าเกิดมีเรื่องคุยกันก็ไปคุยด้วยส่วนตัวแต่ถ้าคุยกันภาพรวมใช้ไลน์ใช้ไลน์ในการคุยนะฮะให้เราเราเรียนแบบ มีความสุขนะคะเรียนดีมีความสุขนะคะ รายการที่หนึ่งนะฮะนักศึกษาต้องเข้าไปที่กลุ่มไลน์ สองนักศึกษาจะต้องเข้าไปที่ Google Classroom Google Classroom จะเป็นห้องเรียนที่ เอ่อนักศึกษาจะไม่สมมุตินักศึกษาไม่มาเจอครูในเจอใน Zoom หรือเจอใน Google Meet นักศึกษาสามารถเข้าไปใน Classroom เปิดตลอดชีพสี่ชั่วโมงเปิดตลอดชีพ แต่นักศึกษาจะต้องเป็นสมาชิกให้ได้เข้าไปในรหัสชั้นเรียนนะคะขั้นตอนการเข้า Google Classroom ถ้าใครยังไม่เป็นเดี๋ยวครูเล็กก็จะมาสอนให้พรุ่งนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครสามารถเข้าได้เข้าเลยฮะถ้าคนไหนใช้ด้วยสมาร์ทโฟนหรือ iPad นักศึกษาก็โหลดแอปฮะต้องโหลด Application Google Classroom นะฮะใน Google Classroom จะประกอบไปด้วยใบงานมอบหมายงานและเวิร์กช็อป มีเนื้อหาการเรียนนะคะครูเล็กจะโพสต์ทั้งบันทึกหลังการสอนอยู่ในนี้เลยค่ะนะคะเป็นห้องเรียนออนไลน์ที่มีความสำคัญมากๆนะคะ ต่อไปนะคะมันมี Facebook ปัจจุบันนะฮะ Facebook ก็เป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ตัวหนึ่งแต่เราจะ ไม่ใช่เอา Facebook มาเพื่อการค้าหรือมาโชว์อะไรเราจะเอา Facebook ตัวนี้จะเป็นตัวแชร์เนื้อหาคอนเทนต์นะคะ นักศึกษาสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกนะคะเพราะครูเล็กเป็นกลุ่มเป็นแค่เป็นกลุ่มนะเป็น Facebook Group นะคะและเปิดเป็นสาธารณะแต่ครูเล็กอะคุมคุมก็คือหมายความว่าครูเล็กจะแชร์เช่นครูเล็กจะโชว์รูปการเรียนออนไลน์โชว์รูปผลลัพธ์ทางการเรียนรู้บน Facebook นะคะแต่เราจะไม่จะไม่โชว์ที่ไม่ปลอดภัยอะค่ะที่ มิจฉาชีพจะมา คอหาเราไม่เอาฮะเราก็จะโชว์ความรู้นะคะ ห้องเรียนนี้ก็นักศึกษาเข้ามาดูได้มาตรวจดูผลงานมากดไลค์กดแชร์ได้นะคะอันนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะในการเรียนออนไลน์รุ่นหนึ่งแปดเจ็ด ต่อไปอันนี้ค่ะเป็นออนไลน์ที่นักศึกษาจะเจอครูทุกวัน จะเจอครูทุกวันเลยค่ะไม่ว่าครูจะใช้ Google Meet หรือ Zoom หรือ Microsoft Teams มีหมดเลยฮะเดี๋ยวครูจะสอนให้นะคะคนไหนยังไม่เคยอย่างอย่างเช่นเรียนออนไลน์ยังไม่ค่อยคล่องเราก็จะมาใช้เครื่องมือพวกนี้กันนะคะไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปส่วนตัวครูเองนะฮะครูก็บางทีก็ติดภารกิจไปราชการติดเรื่องของการสอนเด็กพิการติดติดการประชุมต่างๆก็อาจจะมีภารกิจก็จะแจ้งให้นักศึกษาทราบในไลน์กลุ่มนะคะแต่การเรียนรู้ของเราจะไม่หยุดนะคะถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันเราก็จะมีสั่งงานทางออนไลน์หรือมีการโต้ตอบกันนะคะมีปฏิสัมพันธ์กันทุกวันนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราจะมีบันทึกหลังการสอนออนไลน์เป็น YouTube นะคะครูเล็กมีช่อง YouTube ที่ครูเล็กใส่วิดีโอนะคะนักศึกษาสามารถไปดูได้เลยค่ะมีวิดีโอเนื้อหาเป็นพันกว่าเรื่องแล้วตั้งแต่ครูเล็กสอนออนไลน์มาปีที่ห้าแล้วค่ะย่างสู่ปีที่ห้านักศึกษาเข้าไปดูได้ครูเล็กเปิดกว้างให้กับเป็นวิทยาทานนะให้กับผู้เรียนที่เขาเขาอยากอยากได้ความรู้นะฮะ ครูเล็กไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ กินเงินหรือสร้างรายได้ครูเล็กเป็นนักการศึกษาค่ะเป็น educator นะฮะขอให้นักศึกษาติดตามนะฮะแล้วนักศึกษาก็จะได้จะได้ความรู้ที่ ในการเรียนออนไลน์ตามวัตถุประสงค์ที่ลงทะเบียนมานะคะ ก็ประมาณนี้นะฮะหวังว่านักศึกษาจะได้เอาข้อมูลเนี้ยที่ครูเล็กแชร์ให้นะคะเดี๋ยวพวกลิงก์พวกนี้ครูเล็กก็จะไปใส่ไปใส่ในห้องไลน์กลุ่มไปใส่ไว้ใน Google Classroom เดี๋ยวเรามาโชว์ Google Classroom ก่อนนะฮะใน Google Classroom หนึ่งแปดเจ็ดเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะได้เราจะได้เรียนครูเล็กขึ้นเนื้อหาอะไรไว้นักศึกษาก็จะสามารถเข้ามาได้ตอนนี้ก็มีคนนักศึกษาเข้ามาเรียนแล้วอยู่สามคนนะคะเข้ามาสามคน อ่าวันนี้สิ่งที่นักศึกษาจะได้รับก็คือครูก็ใส่เนื้อหาไว้นักศึกษาสามารถเข้าไปดูได้นะฮะถ้านักศึกษาเข้าไปเนี่ยกรณีที่นักศึกษาเข้าไปนักศึกษาจะต้องเป็นสมาชิกของห้องเรียนก่อน ต้องมีบัญชี Gmail มีบัญชี Gmail นะฮะ มีบัญชี Gmail ในรายวิชาของเราเราต้องมีบัญชี Gmail หรือและมี Hotmail ทำไมต้องมี Hotmail ด้วยเดี๋ยวนักศึกษาจะได้ไปเรียนรู้ เอ ไอ ของ Hotmail บัญชีพวกนี้ฟรีหมดนะฮะแต่สิ่งที่มีผลกับนักศึกษาก็คือนักศึกษาจะจำไม่ได้จำไม่ได้จำ username password ไม่ได้วิธีแก้นะนักศึกษาสมัครใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันพร้อมๆกันเห็นไหมฮะเครื่องมือพวกนี้เป็นเครื่องมือออนไลน์ที่เราจะได้เรียนนะคะใน ไลน์ Google Meet Zoom YouTube พวกเนี้ยเป็นเครื่องมือหมดเลยค่ะที่จะนำมาใช้ในชั้นเรียนออนไลน์นะคะหวังว่านักศึกษาก็จะได้รับ ประโยชน์นะคะในการเรียน อันนี้ก็คืออันนี้ตัวอย่างนะคะอย่างเช่นครูเล็กได้แนะนำนะฮะเดี๋ยวนักศึกษาก็จะได้เรียนรู้วิธีการ
สมุดฮอไฟมาก
ทำงาน มีไหมคะ ค่ะ อันนี้ เอ ไอ นี่ก็เป็น เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ พูดนะฮะครูเล็กครูเล็กก็พยายามให้นักศึกษาเห็นสื่อการเรียนการสอนนะฮะแล้วก็มีเครื่องมือในการเรียนออนไลน์นะคะนักศึกษามีมือถือนักศึกษาก็สามารถเรียนได้เดี๋ยวตอนที่เราเข้ามาเรียนกันเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันนี้อันดับแรกเลยเดี๋ยวนักศึกษาครูเล็กจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มนะฮะ แล้วนักศึกษาก็ไปดำเนินการอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นครูเล็กให้ให้นักศึกษาแนะนำตัวเองนะคะแล้วก็ แบบรายงานตัวเองรายงานตัวด้วยรายงานตัวเข้าเรียนนะคะนักศึกษาต้อง เพื่อเราจะได้รู้จักกันนะคะนักศึกษาก็ใส่ชื่อชื่อเล่นเวลานักศึกษารู้จักอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวครูเล็กจะส่งลิงก์ตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ให้นักศึกษามาเรียนรู้รู้จักกันนะคะมาแนะนำตัวเองโดยใช้ Padlet นะคะแนะนำแบบนั้นไม่ถูกนะฮะคุณใครเมื่อกี้เนี้ยเข้ามาแล้วคุณอเนี่ย ยังไม่ถูกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปแนะนำใหม่นะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เพิ่งค่อยๆค่อยๆเรียนรู้นะคะ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงเราพบกันนะคะตอนนี้ นักศึกษาก็ลอง ลองติดต่อครูเบื้องต้นอันดับหนึ่ง มาเจอกันในไลน์ก่อนค่ะโอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลน์แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันขอบคุณมากนะคะแล้วค่ะสวัสดีค่ะ